นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายออนไลน์ ไม่เคยเสียภาษีเลย คุณจะเจออะไรบ้าง สิ่งที่คุณอาจจะต้องพบเจอก็คือข้อ 1 คือการตรวจสอบย้อนหลังของสรรพากร ข้อ 2 ถ้ารายได้จากการขายสินค้าหรือให้บริการของเราไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วยอดเกิน1.8 ล้านเราก็อาจจะเจอเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มได้เช่นกัน และข้อ 3 ถ้ารายได้ของเรามันเกิน 10 ล้านบาทสรรพากรเองค่ะก็สามารถใช้เรื่องของกฎหมายฟอกเงินมาใช้กับผู้ประกอบการได้ และไม่ว่าเราจะเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นอะไรไปก็ตาม เขาสามารถนะคะนำเงินตรงนั้นกลับมาใช้หนี้ภาษีอากรได้ และถ้าคุณไม่อยากเจอการตรวจสอบหรือการเช็คบิลย้อนหลังของสรรพากร เพื่อนๆนะคะสามารถมาเรียนรู้เทคนิคประหยัดภาษีแบบถูกกฎหมายในแบบที่สรรพากรยอมรับ ถึงแม้บางครั้งสินค้าที่คุณนำมา มันจะไม่มีบิลก็ตามทำยังไงที่เราจะเอามาใช้เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้ ซึ่งพี่นวลสามารถแนะนำและช่วยคุณวางแผนเพื่อให้คุณไปประหยัดภาษี และลดความเสี่ยงในธุรกิจของคุณได้ตลอดชีวิตในการทำธุรกิจสนใจนะคะ สามารถทัก inbox เพื่อรับราคาพิเศษกับแอดมินได้เลยนะคะ